แฟนๆ Hi Tamil Nadu fandom. Hi Mom. สวัสดีครับผม Hello แฟนๆ Hi team. สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Hi. <coughs> Hello Shadako. How are you? Uh today I'm so tired. I'm I am sick. I am sick. This hair color looks so good on you. Thank you so much, Tamil fandom. Hello from Poland. Oh, Poland. Hello. Um สวัสดีครับผม I love the hair. New hair. Same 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 new hair. สวัสดีครับพี่ทีมสวัสดีครับน้องนาเดียสวัสดีครับผม Hi from Brazil. Hi mom. อ่า Hola. Your new photo are cute. Oliver, did your hair and make up this good job. Thank you, Shadow Girl. น้องปิดเทอมแล้ว แต่ว่าพี่ยังไม่ปิดเลย ปิดเทอมแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ครับผมขอให้มีความสุขกับช่วงปิดเทอมครับ Hi from Philippines. Mabuhay. How was your week? Did you do anything fun? You wish um anything fun? So happy? And you? I'm Chatini. Tamil Nadu is my home. <coughs> Okay, okay. Chatini, Tamil Nadu is my home. Okay. Hey พี่ทีมครับ Hello Mister Subo. <coughs> Oh, I'm sorry fan. Uh, I'm sick. I am sick. คิดถึงจังคิดถึงเหมือนกันครับผม Hola. Good evening Thailand. Good night. Today you looking so much. Thank you, Mister Subo. You look so handsome with your new looks. New looks. Thank you. Hola Mexico. ไม่สบายที่ไหน ฉันไม่สบายพี่สาววันนี้ฉันไม่ได้ออกกำลังกาย ฉันไม่ได้ไปต่อยมวย กินข้าวยัง <coughs> Oh, I'm sorry. กินข้าวจัง กินแล้วครับผม นอนอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ นอนอย่างเดียว โอ้โหพักผ่อนให้เต็มที่ครับผม เพราะว่าช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้นอนเลยเดี๋ยวจะนอนบ้างละ คุณเคยย้อมคิ้วด้วยหรือเปล่า ไม่พี่สาวฉันไม่ย้อม ฉันไม่ย้อมคิ้วนะ ฉันเป็นคิ้ว คิ้วแบบนี้ ฉันไม่ย้อม อืมใช่ You rock this week. Keep going. พี่ไม่สบายเหรอ ใช่ครับผมไม่สบายครับ วันนั้นย้อมผมนานแค่ไหนยะนานแค่ไหนอ่ะสิบสองสามสี่ห้าชั่วโมงพี่สาว <coughs> Oh my god ห้าชั่วโมง New hair is so good. Thank you. ส่วน some team thank you ครับ Oh, get feeling better soon. Thank you. พี่ทีมป่วยเหรอคะ ป่วยครับผมนิดนึงครับ พี่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแรงครับผม น่าจะแพ้อากาศด้วยครับ แล้วก็หักโหมเกินไปครับ <coughs> Oh, I'm sorry. Five minutes in life and fan. Hello, so cute girl Tani. Can you speak English? Okay, นิดนึง How are you? Um, I am sick. And you? การแต่งหน้าและทรงผมที่เข้ากันในวันนั้นดูหล่อจังเลย เชี่ยเชี่ยเจเจตอนนั้นแต่งหน้าสวยมาก Hello พี่เฟรมเตอร์ Every time you say my name, I'm on the top. Hmm? On the top? I'm on the top. Namaste from India. Namaste from India. In today post you look so handsome. Thank you. Chachini. เมื่อไหร่คนเจอพี่เฟรมถ่ายรูปกันสีผมใกล้เคียง ฉันออกสีเอ่อทองทองหน่อยพี่สาวทองทองบอลบอลอันนี้เป็นสีแดง อันนี้เป็นแดงแดงหน่อย ตรงนี้สีแดง ด้านหลังก็ เอ่มก็ยาวๆหน่อย อืม Hello น้องทีม Hello B L Series Italy. If you two are sick, you should taking medicine test. โอเค ใส่ต่างหูประตูดีนะ ดีครับผม <coughs> Oh my god. Make sure you get plenty of rest tonight so that you feel better. Um thank you, Shadow Girl. Um today I um sleepy um five five minutes, ten minutes. อันนี้สีผมมาเลยคะจริงๆแล้วมันเป็นสีสีทองก่อน แล้วก็มาทำกับสีบอลออกเทาๆหน่อยครับผม แล้วก็ใส่สีแดงเข้าไปครับ มีทั้งหมดสามสีในทรงนี้ครับผม มันนี่น่ารักมากดูแลตัวเองดีๆนะครับผ่อนเยอะๆเอ่อเจ้ากู้ฮาซูจิเหรอ ไม่ใช่ เจ้ากู้ฮาซูจิกลับบ้านปลอดภัย I think you have to take a good rest. อยากให้พี่ทำคอนเทนต์จีนที่ดำไฟและโชว์หุ่น <coughs> อ๋อไอ้นั่นน่ะเหรอครับผมเห็นนานแล้วแต่ผมยังไม่ทำผมเห็นนานแล้วว่าจะทำอยู่ครับผม คือตรงหน้าต่างนี่มันวิวสวยมาก แต่มันติดตรงที่ต้นไม้บ้านผม หลังบ้านมันโต มันสูงมากก็เลย รอตัดครับผม ช่วงนี้คุณนอนกี่โมง ฉันนอนห้าทุ่มอ่าห้าทุ่มห้าทุ่มก็คืออืมพี่สาวฉันลืมแล้วห้าทุ่มจงอูประมาณจงอูพี่สาว วันนี้อาหารเย็นกินอะไรกินบะหมี่ครับ ช่วงนี้คนป่วยกันเยอะมาก พี่ทีมก็ดูแลด้วยนะคะพักผ่อนเยอะ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ช่วงนี้ฝนตกด้วยครับผม You are healthy good พี่ทีมนะ โอเค thank you so much. Get well soon. Thank you, dear moon. Oh, thank you so much. Even joke my birthday is the fourteen good you wish me a happy birthday. I don't if you are be doing a live on that that speed. <coughs> Okay, be Australia, um, Italy. My birthday to one two uh Sunday. India was a name. Hello. Have you taken a medicine? That hair color look good on you. Thank you so much. Okay ชาจินี่โอเค <coughs> อีเวนต์ล่าสุดหล่อมาก ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ Get well soon นะคะ thank you ครับผม ขอบคุณครับน้องนาเดียแฟนๆเอ่อเข้านอนเร็วกินยาหรือเปล่า กินแล้วครับผม กินแล้วพี่สาว Hello Bunny Love น่ารักมากพี่ทีม Thank you. How your day today? <coughs> I sleep. I watching series Netflix. I sleep. I watching series Netflix. One screenshot. Okay. Thank you for fucking life today. Okay, Shadow Girl. Okay, good night สายังซีรีส์มวยจะเปิดกล้องเดือนไหนคะ คิดว่าปีหน้าครับผม ปีนี้อาจจะ น่าจะได้ถ่ายไพลอตประมาณสิ้นปี ถ้าได้นักแสดงครับผม ได้นักแสดงครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะปีหน้า ชัวร์ๆครับผม I think you are the most ground person as a celebrity I have ever seen in my lifestyle lifestyle like the forever Sha. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. See you tomorrow. Okay น้องนาเดีย bye bye. I actually wish for your life from morning morning ชาตินี้ Hi มานาน Good night แฟนๆ bye bye. See you tomorrow. Tomorrow um I healthy. Tomorrow I healthy. <coughs> Tomorrow I healthy. Bye bye. Good night.